โอเค มาที่หน้าเจ็ดนะฮะ ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นภาพของเอ่อผิวน้ำแล้วก็เอาดินสอเนี่ยแตะ นะครับที่ผิวน้ำนะ จุดที่แตะคือจุด A แล้วส่งต่อพลังงานบริเวณรอบๆนะครับ รอบทิศทางเลยนะครับนะรอบทิศทาง แล้วเขาก็ดูว่าโอเคจุด B นะคือบริเวณที่โอเคเดี๋ยวคลื่นจะต้องส่งต่อมาถึงนะครับเขาได้เอาเม็ดโฟมครับนะซึ่งเม็ดโฟมมีความเบานะฮะสามารถลอยน้ำได้ แล้วสังเกตการเคลื่อนที่ของเม็ดโฟมนะครับภาพนี้เด็กๆวงเล็บไปนิดนึงเนาะว่าภาพนี้เป็นการมองในมุมมองแบบ top view นะครับ top view ก็คือมองจากด้านบน ลงมาด้านล่าง ส่วนภาพทางขวามือจากเด็กๆนะครับเป็นภาพแบบ side view นะครับด้วยความที่เม็ดโฟมอยู่ติดกับผิวน้ำเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถสังเกต นะการเคลื่อนที่ของเม็ดโฟมแทนการเคลื่อนที่ของผิวน้ำได้เลย เม็ดโฟมแทนการสั่น ของอนุภาคน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ คลื่นจะถ่ายทอดจากจุด A ไปยังจุด B หนูเขียนไว้นิดนึงครับว่าสีฟ้าที่ทุกคนมันกำลังวาดคือทิศคลื่นครับทิศของคลื่นที่คลื่นมันวิ่งไป ส่วนสีแดงครับอีกสีหนึ่งนะถ้าอยู่เป็นไปได้อยู่แบบใช้อีกสีหนึ่งนะครับนะแสดงให้เห็นถึงเม็ดโฟม พิจารณาทิศของคลื่นและทิศของอนุภาค นะครับจัดเป็นคลื่นประเภทใดครับอขอคำตอบหน่อยครับ
คลื่นตามแนวขวางค่ะ
คลื่นตามขวางแล้วพบว่ามันตั้งฉากกันนะครับตั้งฉากกันในลักษณะนี้เกิดคนละทิศกันเลยเมื่อเปรียบเทียบทิศของคลื่นกับทิศของอนุภาคแบบนี้เรียกว่าคลื่นตามขวางครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นเราให้เหตุผลตามนิยามของคลื่นตามขวางครับคือเพราะทิศของคลื่นนะครับตั้งฉากกับการสั่นของอนุภาคข้อที่สองนะ ถ้าพบว่าในเวลาห้าวินาทีเม็ดโฟมเคลื่อนที่ขีดเส้นใต้ขึ้นลงแล้วดอกจันไว้ ขึ้นลงครบแปดรอบ แสดงว่าเขานับรอบนับคำว่ารอบ จากการที่มันเคลื่อนที่ขึ้น และลงถึงจะนับเป็นหนึ่ง เกิดมันแปดรอบ จะถูกนับเป็นจำนวนลูกคลื่นได้กี่ลูกคลื่นนะครับซึ่งคำว่ารอบ คำว่าขึ้นและลงและคำว่าลูกคลื่นคือคำเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นง่ายเลยจ้ะแปดรอบก็คือแปดลูกคลื่นครับ ตอบแค่นี้เลยลูก ข้อสามถามว่าสันคลื่นและท้องคลื่นอยู่ที่ตำแหน่งใดอ่ะแบ่งตอบเนาะเขาถามสองอย่างลูกเขาถามสันคลื่น ได้แก่จุดไหนบ้างครับตำแหน่งไหนบ้าง
พี
พีที
พี ทีเอ็กซ์
เอ็กซ์
ทางขึ้นก็คือ อาร์ วี
ข้อสี่ครับ คลื่นที่เกิดขึ้นขีดเส้นใต้นะโจทย์ถาม amplitude และโจทย์ถามความยาวคลื่นหรือ lambda นะฮะ เป็นเท่าใด amplitude คือระยะที่วัดจากแนวปกติที่ไม่มีคลื่นไปหาจุดสูงสุด หรือแนวปกติที่ไม่มีคลื่นวัดลงมาหาจุดต่ำสุด หนึ่ง สอง สาม amplitude มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลองดูกราฟในแนวตั้งลูก
สอง
สองเซนติเมตรนะครับ เติมหน่วยเข้าไปด้วยลูกนะครับ amplitude มีหน่วยนะ เวลาตอบข้อสอบมาก็อย่าลืมหน่วยนะครับทุกคนนะต่อไปลูกความยาวคลื่นหรือ lambda อาจารย์ขอเขียนเป็นตัว lambda เลยนะครับนะความยาวคลื่นนะครับ คือสั่นขึ้นและลงครบหนึ่งรอบ ดูแกนนอนลูกกี่เซนลูกโอเคนะหกเซนนะครับ เพราะเหตุใดนะคลื่นซึนามิเมื่อก่อนมันจะมีเพลงคลื่นสึนามิเนาะตอนช่วงที่หนูเกิดไม่ทันนะครับนะเหตุการณ์ที่ภาคใต้อันดามันนะครับคลื่นสึนามิเนี่ยนะทำไมเขาบอกว่าคลื่นสึนามิคลื่นสึนามิเนี่ยเป็นคลื่นที่มี amplitude สูงหนูนึกถึง amplitude สูงสูงคือสะบัดเชือกแรงมากนะทำไมถึงสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตครับ เพราะอะไร amplitude สูงถึงสร้างความเสียหายเยอะเพราะ
พลังงานมาก
อืม เยี่ยมเลย <coughs> เพราะคลื่นที่มีอ่ะเกริ่นนำมานิดนึงลูกคลื่นที่มี amplitude สูงจะมี high energy เลยครับ หรือว่าจะมีพลังงานมาก เพราะนั้นเขียนแค่นี้สื่อความและการที่มันมีพลังงานสะสมมากับคลื่นมากนะครับนะเวลาบักเข้าหาคนหรือเข้าหาสิ่งของก็คือแบบกระจุยเนาะข้อที่หกนะครับ นักเรียนใช้ดินสอแตะผิวหน้าของน้ำที่จุด A แล้วสังเกตพบว่าเกิดคลื่นเคลื่อนที่จาก A ไป B เฮ้ยเหมือนสถานการณ์เดิมเลย <coughs> แล้วพบว่าเม็ดโฟมอยู่บนผิวน้ำขึ้นที่ขึ้นลงในแนวดิ่งโอ้ยเหมือนเดิม ถ้าพบว่าในเวลาห้าวิอีเม็ดนี่มันเคลื่อนที่ขึ้นและลงขีดเส้นใต้ฮะขึ้นและลงแสดงว่าเรียกว่ามันหนึ่งรอบนะฮะแต่ปรากฏว่ามันขึ้นและลงแปดรอบจ้ะนะครับคลื่นดังกล่าวมีความถี่และคาบเท่าใด ย้ำอีกทีหนึ่งนะลูกว่าความถี่เป็นการพิจารณาหาจำนวนรอบใน หนึ่ง เอส ก็คือในหนึ่งวิ ส่วนคาบเป็นการหาว่าเวลาที่เกิดหนึ่งลูกอ่านี้อาจารย์ขอโน้ตแบบสั้นๆไว้ไว้เตือนใจพวกเรานะครับ เพราะว่าข้อนี้มันง่ายตรงที่ว่าหนูสามารถเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยนะครับสิ่งที่โจทย์ให้มาคือเกิดขึ้นแปดรอบในเวลาห้าวินาที เพราะฉะนั้นกลับมาที่นิยามของความถี่ แล้ว ถ้าหนึ่งวินาทีล่ะ จะเกิดขึ้นจำนวนกี่รอบอยู่ก็จะได้ออกมาเป็นความถี่ได้เลยนึกออกไหมฮะจากสิ่งที่โจทย์ให้มาอ่ะเรามาตั้งบัญญัติไตรยางศ์กันทุกคนนะจากนิยามของความถี่เนาะ เวลา ห้าวิอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะ เกิด แปดรอบ แล้วถ้าเวลาตามนิยามของความถี่คือวิเดียว หนึ่งวิล่ะ จะเกิดกี่รอบเฮ้ยบัญญัติไตรยางศ์สวยๆแปดคูณหนึ่งหารห้า หนึ่งจุดหก โดยประมาณ หน่วยเป็นตรงนี้หน่วยเป็นรอบก่อนแต่เวลาสรุปตอบลูกหน่วยของความถี่คือรอบต่อวินาที นะครับเพราะฉะนั้นอ่าหนูสรุปตอบจ้ะนะครับ หนูใช้ตัว F ได้เลยครับ สัญลักษณ์ของความถี่ นะครับตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่า frequency frequency เพราะนั้นตัวย่อเขาจะเลยใช้ตัว F นะครับ F จึงหมายถึงความถี่ความถี่เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก เฮิรตซ์ หรือ หนึ่งจุดหก อ่ะเขียนไปเขียนไปก่อนรอบต่อวินาทีนะครับ หน่วยเดียวกัน ส่วนอีกอันนึงคือคาบนะครับนะ คาบ คาบคือเวลาที่ใช้ในการเกิด คลื่นหนึ่งลูกนะครับอ่ะสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือแปดลูกใช้เวลาเกิดห้าวิ ถูกไหม แล้วถ้าหนึ่งลูกล่ะจะใช้เวลาเกิดเท่าไหร่อ่า แปดลูก ใช้ เวลา หนูเขียนบัญญัติไตรยางศ์อนุบาลไปก่อนนะลูกนะครับแปดลูกใช้เวลาห้าวิ แล้วถ้าหนึ่งลูกล่ะตามนิยามของคาบนะ นะ ใช้เวลา ห้าคูณหนึ่งหารด้วยแปด บางคนเฮ้ยอาจารย์ Amazing ว่ะ ความถี่คือแปดส่วนห้าคาบคือห้าส่วนแปดอย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วว่าคาบกับความถี่มีความสัมพันธ์คือมันเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันเขาเลยเขียนเป็นสมการความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับความถี่คือ F เท่ากับ ส่วนกลับของคาบ คาบในที่นี้คือตัว T ครับนะฮะ T ห้าส่วนแปดระดับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหก
หกสองห้าค่ะ
หกสองห้า thank you หน่วยคือวินาทีนะทุกคนอย่าลืมหน่วยนะอย่าลืมหน่วยนะ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับเด็ก ถ้านักเรียนสะบัดสปริงอย่างต่อเนื่องให้เกิดคลื่นตามฝาง นะฮะเมื่อเวลาผ่านไปสองวินาทีขีดเส้นใต้สองวิ สังเกตคลื่นที่เกิดขึ้นเป็นดังภาพ แล้วก็ไม่ให้อะไรมาเลย นะบอกแค่ว่านี่คือสองวินะ ก็นับเอาสิลูกใช่ไหมลูกเรามีความรู้แล้วเออเราสังเกตหน้าตาของคลื่นอันหนึ่งสองสาม ขึ้นและลงนับเป็นหนึ่งรอบ สองรอบสามรอบสี่ห้าหกโอ้โหสองวิเกิดขึ้น หกรอบ นะข้อมูลละมาแล้วเพราะฉะนั้นยูหาความถี่กับคาบได้แล้วเรียบร้อย step เหมือนกับข้อ หก เลย ความถี่นะฮะนะอ่ะเริ่มเลยฮะสองวินาที เกิดคลื่น หกรอบ จากนิยามของความถี่ความถี่เขาจะดูวิเดียวเธอเขาดูวิเดียวเท่านั้น จะเกิด หกคูณหนึ่งหารสองเท่ากับ สาม หน่วย เวลาสรุปตอบเนาะ สาม เฮิรตซ์ หรือรอบต่อวินาทีก็ได้นะครับต่อไปคาบจ้ะ คาบดูเรื่องเวลา นะครับ หกรอบเนี่ยเขาใช้เวลาเกิด สองวิ อยากรู้ว่าว่าคลื่นรอบเดียวเนี่ยตามนิยามของคาบเนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่ สองคูณหนึ่งหารด้วยหก ได้หนึ่งส่วนสาม บางคนก็เออ เออตตอนนี้หนูพยายามเขียนเป็นบัญญัติไตรยางศ์ก่อนนะอาจารย์เข้าใจว่าอาจารย์ก็ไม่เห็นจะยากอะไรเลยก็ F เท่ากับสามอยู่แล้วใช่ไหม คาบก็หนึ่งส่วนสามไปเลยจบ คิดอะไรมากมายใช่ครับ <laughs> ได้ได้เวลาเวลาทำในข้อสอบปรนัยหนูทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งข้อนี้คือศูนย์จุดเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสาม ศูนย์จุดสาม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 ใช่ป่ะนะหน่วยเป็นวินาทีนะครับ อย่าลืมหน่วยนะ ข้อแปดทำเองนะ